เอาล่ะกลับมาอีกครั้งกับวินเบเกอร์ผมบอกได้เลยว่า part นี้นี่เดือดแน่นอน เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จบสงครามระหว่างฟูรินและโนโรชิโอ้โหบอกเลยว่าจะได้เจอตัวของเอนโดละเพราะงั้นเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าตัวของซากุระเนี่ยจะได้ฉากกับเอนโดหรือว่าตัวเขาจะร่วงลงไปนอนกองกับพื้นซะก่อนเพราะงั้นใครอยากจะดูแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมไว้พร้อมแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go เปิดมาสถานการณ์ในตอนนี้นี่ฝั่งฟูรินน่าจะเสียเปรียบจัดๆทางฝั่งตัวของพี่แวนในตอนนี้นี่ก็คือหลบการโจมตีของไอ้หัวฟูนี่อยู่บอกเลยว่าตัวของมันข่วนมาเป็นแมวเลยไอ้ชิบหายตัวของไอ้หัวฟูนี่ก็บอกไปว่าเฮ้เฮ้ตัวของนายมีเรื่องอะไรกังวลในใจหรือเปล่าฮะมิซุกิตัวของนายในตอนนี้เนี่ยดูอ่อนแอสุดๆไปเลยอะเนาะซึ่งไอ้หัวฟูคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าเซอิทาโร่ทารุมิตัวของมันเป็นอดีตนักเรียนเก่าของฟูรินที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับฝั่งโนโรชิแล้วทางฝั่งของพี่ฮูดเราในตอนนี้ก็เตะใส่ไอ้ผมยาวนี้เข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าหมัดนี้นี่มันช่างอ่อนแอราวกับตัวของลูกบอลที่กระเด็นมาใส่หน้าฉันเลยนะตัวของไอ้ผมยาวก็สวนเข้ามาแต่ตัวพี่ฮูดเราก็สามารถลบออกไปได้ซึ่งไอ้ผมยาวเนี่ยมันก็บอกไปว่าตัวของนายเอาแต่นั่งอยู่แล้วก็วาดรูปไปวาดรูปมาอยู่แบบนั้นน่ะนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวของนายถึงแขนขาเล็กอยู่แบบนี้อ่ะนะซึ่งไอ้ผมยาวนี้ก็คืออดีตนักเรียนของฟูรินเหมือนกันและตัวของมันก็มีชื่อว่าจิฮิโร่ชาคุชิซึ่งถ้าถามว่าสถานการณ์ของฟูรินตอนนี้เป็นยังไงบอกเลยว่าเละครับโดนยำตีนกันเละเทะทางฝั่งเจซึบากิตอนนี้ก็หลบการโจมตีอยู่ทางไอ้ผู้หนุ่มเทสดีคนนี้ก็บอกไปว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมีแต่คุณเท่านั้นนะที่สามารถหลบการโจมตีและลูกเตะอันสง่างามของผมได้เนี่ยซึ่งเขาคนนี้เองก็เป็นอดีตนักเรียนของฟูรินเหมือนกันและตัวของเขาก็มีชื่อว่าเกนจิซูกิจิซึ่งนอกจากตัวของพวกโนโรชิแล้วยังมีตัวของไอ้พวกกระดูกงูมาเสริมทัพอีกโอ้โหบอกเลยว่าตัวของมันเอาไม้ฟาดตัวของสองพี่น้องนี้เข้าไปแต่สองพี่น้องคนนี้ก็สามารถใช้ตีนรับเอาไว้ได้และในตอนนั้นเองตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะตัวของพวกเขาสองคนซาคากิซังตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะตัวของพวกนายไปช่วยตัวของคุณซึบากิซะแล้วก็ช่วยจัดการไอ้ผู้ชายคนนั้นด้วยนะซึ่งในตอนนี้ตัวของคู่ฝาแฝดเนี่ยก็กำลังจะวิ่งไปช่วยตัวของเจซึบากิเราแล้วแต่ก่อนเขาจะได้วิ่งไปจู่ๆก็มีคนกระโดดเตะเข้ามาโอ้โหบอกเลยว่าไรเดอร์คิกขาคู่กันเลยทีเดียวตัวของคู่แฝดนี่อุทานมาเลยนี่มันเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ยไอ้พ่อหนุ่มผมเปรียคนนี้เนี่ยก็บอกไปว่าฮ่าตัวของพวกนายสองคนเนี่ยเป็นฝาแฝดกันเหรอโอ้โหหน้าโคตรจะเหมือนกันเลยอะนะตัวของไอ้ผมดำเนี่ยก็บอกไปว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเมื่อได้ยินว่าจะต้องมาสู้กับตัวของฟูรินแต่ว่านะซึกิจิดันตัดหน้าพวกเราโดยการไปตีกับตัวของอันดับหนึ่งของทีมนี้ซะแล้วอะสิ ตัวของไอ้ผมเปียเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจนะว่าไอ้ผมดำจะพูดอะไรตัวของมันก็บอกไปเลยว่าดูสิดูสิหน้าตาของพวกมันดูไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยอยากกระถอดแบบออกมาเป็นทรงเดียวกันเลยอะตัวของไอ้พวกนี้เนี่ยมันช่างน่าประหลาดใจซะเหลือเกินแล้วก็นะที่ฉันพูดแบบนี้อะไม่ใช่ว่าฉันบ่นหรืออะไรนะแต่ว่าตัวของฉันแค่คอมเมนต์เนี่ยตัวของมันเฉยๆซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันเป็นพี่น้องกันหรือมันเป็นฝาแฝดกันและประเด็นคือชื่อพวกแม่งเนี่ยชื่อเดียวกันด้วยนะนั่นก็คือเทนจินชิมาดะซึ่งแฝดเสื้อดำเนี่ยก็บอกไปว่าตัวพวกเขาดูไม่ได้เป็นคนของโนโรชินะแต่ทำไมมันถึงได้ดูแข็งแกร่งขนาดนี้และที่สำคัญสถานการณ์ของพวกเราในตอนนี้คือคนที่สามารถสู้ด้วยตัวเองได้กับถูกคุมตัวเอาไว้แบบนี้เนี่ยแล้วต่อให้ตัวของพวกเราสามารถชนะตัวของพวกโนโรชิได้ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสถานการณ์มันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปอยู่ดีเพราะจำนวนคนฝั่งฝั่งนู้นมันมีเยอะกว่าแถมพวกเราเองยังต้องฝ่าจำนวนคนอีกนับไม่ถ้วนเลยในสถานที่แบบนี้เนี่ยตัดภาพไปทางฝั่งไออาหารป่ากับตัวของพี่ผมยาวในตอนนี้พวกเราสองคนก็กำลังวิ่งเข้าไปพี่ผมยาวเราต่อยเข้าไปแต่ตัวของไอ้หมอนี่ก็หลบไปได้ตัวของมันสวนเข้ามาใส่ตัวของซากุระแต่ตัวซากุระก็ยังหลบออกไปได้อยู่ตัวของซากุระก็เตะสวนเข้ามาแต่ตัวของมันก็ถอยหลังหลบออกไปได้โอ้โหบอกเลยว่ามึงหลบเก่งจังวะตัวของไอ้กอริลล่าเนี่ยมันก็คิดไปเลยว่าโอ้โหตัวของพวกมันเข้ามาพร้อมๆกันแบบนี้ช่างน่าสนใจจริงๆแต่ว่าตัวของพวกแกก็ยังทำตัวเหมือนสู้อยู่ด้วยตัวคนเดียวอยู่เลยตัวของพวกแกโฟกัสอย่างเต็มที่เพื่อที่จะล้มฉันให้ได้เลยสินะตัวของพวกมันไม่สนเลยด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอีกฝ่ายตัวของพวกแกยอมสละการทำงานเป็นทีมเพื่อให้จัดการเรื่องนี้ได้เร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอพวกแกนี่มันโง่จริงๆซึ่งสถานการณ์ของฝั่งพระเอกในตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอุตลุดฮะนัวนัวเลยทีเดียวทางฝั่งของคิริวเรานี่กระโดดโอ้โหทีบสี่ข้างบอกเลยว่าเจ็บๆฮะสี่ข้างนี้และตัวของเขาเนี่ยก็คิดว่าตั้งแต่ไอตัวของพวกนั้นโผล่มากระแสการต่อสู้ก็เปลี่ยนไปตัวของพวกมันมีคนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและกำลังพุ่งหน้าเข้ามาใส่ตัวของพวกเราอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าตัวของซึเกะจังจะสามารถยับยั้งมันเอาไว้ได้ก็เถอะแต่ว่าตัวของซูโอเองก็ถูกตึงเอาไว้อยู่กับที่ด้วยเหมือนกันและตอนนี้ตัวของเราก็ไม่สามารถปกป้องทุกๆคนได้เลยและในตอนที่ตัวของเขากำลังคิดอยู่จู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามาที่ด้านหลังของเขากำลังจะต่อยเข้าไปแล้วแต่ตัวของมันก็หน้าลงคว่ำคึกกับพื้นไปเลยเรียบร้อยฮะหน้าจุ่มดินค่ะค่ะคุณคิริวสสบายดีใช่ไหมครับและคนที่มาช่วยก็คือตัวของนิเรอิเรานี่เองตัวของเขานี่คือใช้วิชาที่ซูโอสอนมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ตัวของคีริวเราที่เห็นว่าตัวนี้เลอีทำได้ขนาดนี้ตัวของเขาก็อึ้งไปแป๊บนึงแล้วก็หันไปต่อยคนอื่นต่อแล้วบอกว่าโอ้ตัวของนายทำได้ดีมากเลยอะนะถึงแม้ว่าตอนแรกฉันจะคิดว่ามันไม่ได้ผลก็เถอะซึ่งในตอนนี้สถานการณ์ของคีริวเนี่ยก็กลับมาโดนสองลุมหนึ่งอีกแล้วโอ้โหบอกเลยว่าแซนด์วิชแต่ตัวของนิเลอีก็เข้ามาจับตัวของไอ้หมอนี่เอาไว้และตัวของเขาก็ยกไอ้หมอนี่จนตัวของมันเนี่ยล้มลงพื้นกระแทกหัวสลบไปเลยตัวของนิเลอีในตอนนี้ที่ตัวของเขาเนี่ยก็กำลังช็อกดูเหมือนกันบอกเลยว่าแขนสั่นมือสั่นกันไปเลยแต่สุดท้ายตัวของเขาก็รวบรวมความกล้าแล้วบอกว่าตัวของผมอาจจะทำอะไรไม่ได้เหมือนกับตัวของคุณซูโอ แต่ตัวของผมก็จะช่วยเท่าที่ตัวของผมสามารถช่วยได้ ตัวของพี่หน้าหล่อเราก็ถามกันนิเรอีไปว่า แต่ถ้าเกิดทำอย่างนั้นตัวของนายอาจจะเจ็บตัวก็ได้นะ ตัวของนิเรอีก็เลยบอกไปว่าใช่ครับผมรู้ แต่ว่าทุกคนที่นี่เองก็ต่างเจ็บตัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พอพี่หน้าหล่อเราได้ฟังแบบนั้นตัวของเขาก็บอกไปเลยว่า เอาละถ้าเป็นแบบนี้ก็มาลุยกันให้สุดตัวไปเลยดีกว่า ได้ครับผม ซึ่งตัวของซูโอที่ได้ฟังแบบนั้นตัวของเขาเนี่ยก็อมยิ้มไปเลย ตัวของไอพี่ผมบ๊อบเราเนี่ยก็ถามไปเลยว่าตัวของนายยิ้มอะไรอยู่น่ะ หรือว่าตัวของนายกำลังอารมณ์ดีที่เห็นเพื่อนๆมีความสุขในการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ ตัวของซูโอเนี่ยก็เลยบอกไปว่านั่นน่ะไม่ใช่เหตุผลที่ตัวของฉันยิ้มหรอกนะ แต่ที่ฉันยิ้มก็เพราะว่าฉันมีความสุข และตัวของฉันเองก็รู้สึกโล่งใจที่ตัวลูกศิษย์ของฉันทำได้ดีขนาดนี้ ตัวของไอ้ผมบ๊อบเนี่ยมันก็ชมตัวของซูโอไปนะว่าว้าวตัวของนายเนี่ยเป็นคนที่สุภาพมากๆเลยนะ ตัวของซูโอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าแหมก็ตัวของคุณมาจากโนโรชิไม่ใช่เหรอครับ นั่นก็แปลว่าตัวของคุณน่ะเคยเป็นรุ่นพี่ของผมมาก่อน เพราะงั้นผมก็ไม่ควรหยาบคายกับตัวของคุณสิ พี่ผมบ๊อบเราที่ได้ฟังนี่ก็หัวเราะไปเลย <laughs> ตัวของนายเนี่ยมารยาทดีมากเลยนะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ตัวของนายเนี่ยเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ตัวของฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโนโรชิหรอก เพราะว่าคนที่มาจากโนโรชิจริงๆ มีแค่ตัวของเขาคนนั้น ตัวของชายที่มีชื่อว่าชูจิฮาชิราโอ ตัวของฉันติดตามเขาตั้งแต่ออกมาจากตัวของฟูรินแล้ว และฉันเองก็มีชื่อว่าคาทิโอโอบิกิ ไม่ได้รอตัวของโซโอทีมเข้ามาอย่างรวดเร็ว โอ้โหบอกเลยว่าส้นตีนนี้นี่เร็วอย่างกระสายฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวของฉันแค่จะพยายามแนะนำตัวเองเฉยๆนะทำไมถึงต้องเตะและขัดจังหวะกันแบบนี้ ซึ่งตัวของซูโอในตอนนี้เนี่ยตัวของเขาก็แสยะยิ้มและบอกว่า ตัวของฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วตัวของคุณก็ดูไม่เหมือนโนโรชิเลยจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวของฉันกำลังรีบอยู่ เพราะฉันเองก็เริ่มหวั่นใจหน่อยๆแล้วว่าลูกศิษย์ของฉันเนี่ยจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะตัดภาพไปทางฝั่งไออาหารป่าซากุระในตอนนี้ตัวพวกเขาก็ถีบขาคู่กันเข้ามาแต่ตัวของมันเนี่ยก็หลบไปได้อย่างสบายใจ และต้องบอกเลยว่าสองคนนี้นี่คือตั้งท่าเบรกรถนี่คือรองเท้าแทบแตก ตัวของไอ้กอริลล่านี้ก็คำและบอกไปว่าดี ตัวของนายน่ะทำให้ฉันตื่นเต้นกว่านี้หน่อยเซ่ซึ่งตัวของซากุระก็คิดว่าตัวของพวกเราจะมาเสียเวลาอยู่ที่นี่นานๆไม่ได้แล้ว และในตอนนั้นตัวของซากุระเนี่ยก็ได้นึกถึงคำของซูโอที่บอกว่าตัวของพวกเราที่อยู่ที่นี่ทุกคนก็เหมือนกับตัวของนายนั่นแหละ ในตอนนั้นตัวของเขาเนี่ยก็เรียกพี่ผมยาวเลยเฮ้ยไอ้ผมยาว ตัวของแกเข้าไปอัดตัวของมันให้เต็มที่ไปเลย ตัวของฉันจะคอยสนับสนุนตัวของแกเอง แล้วก็อย่ามาคิดว่าตัวของฉันทำสิ่งนี้เพื่อตัวของนายนะ ตัวของฉันทำสิ่งนี้ก็เพื่อตัวของพวกเราทุกคนเท่านั้น และฉันเองก็อยากให้สถานการณ์นี้มันจบลงเร็วๆด้วย เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม รีบเอาชนะไอ้ผู้ชายคนนั้นให้ได้ทำมันให้ได้ล่ะสึกิชิตะ ตัวของไอ้กอริลลาที่ได้ฟังแบบนั้นตัวของมันเนี่ยก็ยิ้มขึ้นมาเลยแหมแหมไม่มีจังหวะไหนจะดีไปกว่านี้แล้วเพราะตอนนี้ตัวของฉันใกล้จะระเบิดเต็มทีตัวของมันเนี่ยเริ่มยืดเส้นยืดสายแล้วชิบหายแล้วมันจะเอาจริงเหรอเนี่ยตัวของไอ้กอริลลาเนี่ยก็บอกไปว่ารู้ไหมพอพูดถึงอาหารจานโปรดแล้วตัวของฉันมักจะเอาพวกมันเนี่ยเอาไว้จานสุดท้ายเลยเพราะว่ามันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันจะได้เพลิดเพลินกับอาหารจานนั้นและมันก็เหมือนกับการต่อสู้นั่นแหละตัวของฉันจะรอรอจนกว่าจะถึงจุดที่ฉันจะสามารถระเบิดมันออกมาได้เพราะงั้นมันถึงเวลาแล้วที่ตัวของฉันจะเอาจริงสักทีต้องบอกเลยว่าแรงกดดันมันนี่เล่นเอาซักซากุระกับตัวของพี่ผมยาวเราเนี่ยตึงเครียดเลยทีเดียวตัวของซากุระเนี่ยก็คิดในใจไปเลยว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ตัวของมันจะเริ่มจริงจังแล้วใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างไม่สำคัญหรอกเพราะในท้ายที่สุดตัวของฉันก็จะเอาชนะมันและส่งมันลงไปนอนกับพื้นให้เร็วที่สุดเรื่องราวเนี่ยก็จะย้อนกลับไปในตอนที่ตัวของพวกเขากำลังฝึกซ้อมกันอยู่ตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็ชมเลยว่าตัวของนายเนี่ยเก่งมากเลยนะในการต่อสู้แบบหนึ่งหนึ่งอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าเก่งจัดๆแต่ตัวของโซโอเนี่ยก็บอกขึ้นมาเลยว่าแต่ว่าตัวของนายน่ะห่วยแตกในการต่อสู้เป็นทีมมากเลยนะอ้าวเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นี่ขัด feel กูมากเลยนะเนี่ยตัวของซากุระนี่สงสัยเลยหมายความว่ายังไงฮะซูโอตัวของซูโอเนี่ยก็อธิบายไปว่าในตอนที่ตัวของนายสู้แบบหนึ่งหนึ่งนะตัวของนายจะมีโฟกัสที่มุ่งมั่นมากๆและตัวของนายเองจะไม่สนใจอะไรเลยนอกจากคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าแต่กลับกันในตอนที่สู้กันแบบเป็นทีมตัวของนายเนี่ยถ้าเกิดหลุดโฟกัสและไปสนใจอย่างอื่นแล้วก็ตัวของนายก็จะหลุดโฟกัสและทำให้ตัวของนายกลายเป็นเป้านิ่งฟังนะซากุระการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยตัวของพวกเราจะต่อสู้กันแบบเป็นทีมและเหตุผลจริงๆที่ตัวของฉันให้ตัวของนายกับซึกิชิตะไปยืนอยู่แนวหน้านั่นก็เพราะว่าตัวของฉันจะได้ให้พวกนายแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนความเป็นจริงที่ว่าตัวของพวกนายจะต้องสู้โดยคิดถึงคนรอบข้างเพราะว่าในการต่อสู้แบบเป็นทีมตัวของพวกนายจะต้องใส่ใจเพื่อนร่วมทีมและรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของพวกนายด้วยตัวของฉันเข้าใจว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับหนึ่งบวกหนึ่งได้กับสองหรอกแต่ว่านี่นะหมายความว่าตัวของพวกเราทุกคนจะสู้ไปพร้อมๆกับตัวของนายตัวของซากุระเนี่ยก็ถามว่าแล้วต้องทำยังไงตัวของซูโอเนี่ยก็บอกว่าสบายใจได้และตัวของเขาก็ยิ้มให้กับตัวของซากุระไปซึ่งในตอนนี้ทั้งตัวของซากุระกับตัวของพี่ผมยาวเราต่อยเข้าไปแบบคู่ๆแต่ว่าตัวของมันก็สามารถเอนตัวหลบไปได้และตัวของมันก็สวนเข้ามาตัวของพี่ผมยาวเรารับไปทีเดียวโอ้โหบอกเลยว่ากัดฟันแน่นๆและตัวของมันก็สวมเข้าไป ต้องบอกเลยว่าแค่หมัดหมัดเดียวเล่นเอาซะพี่ผมยาวเรากระเด็นถอยหลังไปเลยและทางตัวของซากุระเองก็เห็นหมัดอันนึงกำลังจะลอยเข้ามาใส่หน้าเขาตัวเขาก็เลยหลบออกไปแล้วตัวมันก็ต่อยเหล็กเข้าไปแบบจังๆต้องบอกเลยว่าไอ้เหล็กที่โดนมันต่อยไปเนี่ยเป็นรอยหมัดของมันเลยโอ้โหบอกเลยว่าแรงพี่แกโคตรเยอะตัวของไอ้กอริลล่าเนี่ยก็ถามไปเลยว่าตัวของพวกแกได้แค่นี้เองเหรอซึ่งตัวของซากุระในตอนนี้ตัวของเขาก็ได้ยิ้มใส่ตัวของมันไปและที่ด้านหลังในตอนนี้ตัวของพี่ผมยาวเราต่อยเข้ามาแต่ตัวของมันก็ก้มหลบไปได้โอ้โหบอกเลยว่าตัวของมึงจะหลบเก่งไปไหนวะเนี่ยตัวของมันก็ตวัดสวนเข้ามาโอ้โหบอกเลยว่าตัวพี่ผมยาวเราก็หลบเก่งไม่แพ้กันแต่ในจังหวะนั้นตัวของซากุระเราก็เข้ามาดันแขนของมันเอาไว้และตัวของเขาก็จะใช้เข่านี้เสียบตัวของมันไปแต่ว่าไม่ใช่ครับตัวของซากุระไม่ใช่จะเสียบเข่ามันแต่ว่าตัวของเขาก็จะใช้ขานี้จับแขนอีกข้างของมันเอาไว้ตอนนี้ละซึกิชิตะซูมเข้าไปบอกเลยว่าหมัดนี้เพื่อเธอโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแรง ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของซากุระเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าทำไมกันนะทำไมตัวของฉันรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจเหลือเกินแต่ว่าทำไมฉันรู้สึกแปลกๆกับตัวของซึกิชิตะจังนอกจากตัวของเขาจะตัวใหญ่แล้วตัวของฉันก็เพิ่งมาสังเกตว่าแขนขาของเขามันก็ยาวด้วยเหมือนกันและนอกจากแขนขาที่ยาวแล้ววงสวิงที่ใช้ในการเหวี่ยงหมัดเองก็ยาวมากและเพราะแบบนั้นวงสวิงของเขามันเลยรุนแรงมากแต่ว่าข้อเสียของซึกิชิตะคือการโจมตีมันเป็นเส้นตรงเกินไปและไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในทันทีแต่ถ้าเกิดซึกิชิตะเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ซึ่งถ้าเปรียบเทียบตัวของซากุระในสมัยก่อนเนี่ยก็คือตัวของเขาเนี่ยเป็นเหมือนนักรบที่ใช้ดาบซามูไรเพียงเล่มเดียวในการโค่นคู่ต่อสู้และตัวของเขาก็คิดว่าความแข็งแกร่งคือทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งตัวของเขาได้เจอเพื่อนๆและมีเพื่อนมากมายตัวของเขาก็ละทิ้งแนวคิดนั้นไปและได้ค้นพบว่าตัวเองมีอาวุธมากมายที่สามารถหยิบจับและใช้มันได้และตัวซากุระเนี่ยก็เปรียบตัวของซึกิชิตะเป็นอาวุธชิ้นนี้และเขาก็คิดในใจไปว่าถ้าเกิดซึกิชิตะออกหมัดตรงๆและไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในทันทีแล้วก็สิ่งที่ฉันต้องทำก็มีแค่จับตัวของเป้าหมายเอาไว้ก็เท่านั้นและใช่ครับเพราะการสนับสนุนของซากุระทำให้ซึกิชิตะต่อยเข้าไปที่หน้าแบบเต็มเต็มโอ้โหบอกเลยว่าหมัดนี้นี่ส่งตรงถึงพระเจ้าตัวของซากุระนี่ยิ้มเลยโอ้โหบอกเลยว่ากูนี่มันโคตร supporter ตัดภาพไปทางฝั่งของนิเรอีในตอนนี้ตัวของเขาที่ก็สามารถล้มไอ้ตัวนี้ลงไปได้แต่ตัวของมันก็ยังไม่น็อกตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็เลยเข้ามาเตะก้านคอไปหนึ่งทีโอ้โหบอกเลยว่าสลบเหมือดตัวของคิริวเนี่ยก็ถามกันนิเรอีไปเลยว่าตัวของนายยังยืนไหวอยู่ไหมตัวของนิเรอีก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าไม่ครับผมอยากกลับไปนอนแล้วนี่ไงอยากกลับไปนอนโดนซัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะโอ้โหบอกเลยว่าล่วงตัวของคิริวนี่ของขึ้นเลยเมื่อกี้มึงทำอะไรเพื่อนกูนะฮะแต่พอไอ้นักเลงนั่นหันมาอ้าวเฮ้ยทำไมคิริวยืนนิ่งวะและตัวของเขาเนี่ยก็ยิ้มใส่ตัวของมันไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยตัวของนายก็ดูแมนขึ้นแล้วนี่นะตัวของนิเรอีก็พุ่งเข้ามาและตัวของเขาก็กำหมัดแน่นแล้ว และตัวของเขาก็ซัดเข้าไปที่หน้าไอ้นักเลงคนนั้นอย่างจังจังแต่ไอ้นักเลงนั้นกลับไม่สะทกสะท้านอะไรเลยตัวของมันก็บอกไปว่าโอ้โอเหมือนกับมียุงมากัดเลยว่ะและดูเหมือนว่ายุงตัวนี้เนี่ยจะต้องโดนตบอีกสักรอบนึงกันนะแต่คิริวก็เข้ามาขัดตัวของมันแล้วบอกว่าสิ่งที่นายทำเมื่อกี้นั้นนี่เรอีเล่นเอาซะฉันเสียวสันหลังวาบเลยและตัวของเขาก็จับไอ้นักเลงนี่ทุ่มลงพื้นไปหัวกระแทกพื้นบอกเลยว่าหัวแตกตัวของนิเรอีเนี่ยก็ขอโทษตัวของคิริวไปว่าขอโทษนะครับตัวของผมต้องให้คุณมาปกป้องอีกแล้วอะแต่คิริวก็ตบไปที่อกของเขาแล้วบอกว่าตัวของฉันคิดว่าตัวของนายไม่น่าจะยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นนะอ่ะตัดภาพไปทางฝั่งของซูโอในตอนนี้ที่สู้กันอย่างดุเดือดตัวของไอ้ผมบ๊อบนี้ก็เตะเข้ามาใส่ตัวของซูโอแต่ตัวของเขาก็สามารถเลี่ยงตัวหลบออกไปได้แต่ว่าไอ้ผมบ๊อบมันก็หมุนตัวเข้ามาแล้วก็ทุบเข้าไปใส่ตัวของพี่ซูโอเราแต่พี่ซูโอเราก็สามารถรับเอาไว้และก็ถามกับตัวของมันว่าตัวของนายเคลื่อนไหวอย่างกับนักยิมนาสติกเลยนะพี่ซูโอเราก็เตะเข้ามาแต่ว่าตัวของมันก็ก้มหลบลงไปและตัวของมันก็กระโดดถีบขึ้นมาและตอนนี้ตัวของมันก็ตีลังกากลับหลังถอยออกมาตัวของซูโอเราก็เข้ามาจับตัวของมันเอาไว้โอ้โหบอกเลยว่าคู่นี้สู้กันโคตรสูสีตัวของซูโอที่เห็นตัวของมันยิ้มตลอดเวลาตัวของเขาก็ถามไปเลยว่ามีเรื่องอะไรให้สนุกขนาดนั้นเลยเหรอตัวของมันเนี่ยก็เลยบอกไปว่าอ้าวตัวของนายไม่ได้รู้สึกสนุกแบบตัวของฉันเหรอตัวของฉันบอกเลยนะว่ามันไม่มีอะไรที่ดีเยี่ยมไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่ายิ่งฝ่ายตรงข้ามแข็งแกร่งและฉลาดมากเท่าไรการต่อสู้ก็จะควบคุมไม่ได้มากเท่านั้นและยิ่งต่อสู้กันมากเท่าไรตัวของเราก็จะยิ่งได้เห็นว่าตัวของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นตัวของซูโอที่ได้ฟังแบบนั้นตัวของเขาเนี่ยก็เลยถามไปเลยว่าแล้วที่นายมาที่นี่ก็เพราะว่าตัวของนายคิดว่ามันสนุกเหรอฮะมารู้ตอนนี้ก็สายไปแล้วมั้งทุกๆคนน่ะมักมีความสนุกเล็กๆซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจและตัวของฟูรินเองก็เคยเป็นสถานที่ที่สนุกสุดๆไปเลยและตัวของฉันก็คิดว่าฟูรินแบบนั้นมันคือฟูรินที่สมควรจะเป็นยิ่งไปกว่านั้นนะตัวของนายทั้งฉลาดและก็แข็งแกร่งด้วยฉันว่าตัวของนายเองน่าจะเข้าใจดีนะว่าไอ้ความสนุกนี้น่ะมันเป็นยังไงตัวของซูโอเนี่ยก็ขำไปเลยไอ้ผมบ๊อบเรานี่งงเลยฮะมึงขำเฮียอะไรวะตัวของซูโอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าทุกอย่างที่นายพูดมาน่ะมันน่าขำมากเลยนะตัวของนายเหยียบเข้ามาในบ้านของคนอื่นโดยไม่คิดเลยว่าจะเกิดปัญหาขึ้นและตัวของนายก็มาทำให้ตัวของคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยยังบอกตัวเองได้อีกเหรอว่าเป็นคนฉลาดนะเพราะเท่าที่ตัวของฉันดูแล้วตอนนี้ตัวของนายก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลยละตัวไอพี่ผมบ๊อบเราที่ได้ยินนี่ตัวของเขานี่ของขึ้นเลยเมื่อกี้ตัวของมึงว่ากูเป็นสัตว์อย่างนั้นเหรอโอ้โหบอกเลยว่ารับไม่ได้เพราะงั้นฉันจะมอบสิ่งที่เรียกว่าบทลงโทษให้กับตัวของนายกันแล้วกันตัวของมันกระโดดเข้ามากี่ตลบไม่รู้เลยแต่ตัวของมันกระโดดเข้ามาจะเตะตัวของซูโอแล้วแต่ซูโอเราก็สามารถกระโดดหลบออกไปได้และตัวของเขาก็จระเข้ฟาดหางเข้ามาแต่ตัวมันก็หลบไปได้เช่นกันและในตอนนี้ปลายเท้าของไอ้ผมบ๊อบก็กำลังจะเข้าไปที่หน้าของซูโอ แต่ทางซูโอเราก็พลิ้วไหวดังสายน้ำตัวเขาก็สามารถกระโดดหลบโอ้โหบอกเลยว่านี่พวกมึงยิงนาสติกกันหรือยังไงและในจังหวะที่เท้าของซูโอกำลังจะลงพื้นตัวของเขาก็ใช้เข่าอันนี้ทุบเข้าไปที่ท้องของมันแบบจังๆตัวของซูโอเนี่ยก็บอกกับตัวของมันไปว่าการลงโทษการอบรมและสืบทอดคำสอนและภาพของคนคนหนึ่งก็ผุดขึ้นมาตัวของเขาก็ตบมือพลางกับบอกตัวของมันไปว่าอาจารย์ครับผมมีคำถามจะมาถามนะตัวของคุณจะทำยังไงเหรอในเมื่อตัวของคนอื่นบุกเข้ามาในบ้านของตัวเองตัวของคุณจะช่วยบอกคำตอบนี้และช่วยสอนฉันเกี่ยวกับวิธีการลงโทษไอ้คนพวกนั้นได้หรือเปล่าอาจารย์
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you come?